ชิดมานิดนึง โอเคปล่อยตัวสบายๆปล่อยไหล่สบายๆนะ ดีค่ะ โอ้ กินข้าวโอเค นั่นแหละปล่อยตัวสบายๆนะคะ นี่นะ โอเค ที่คิดไว้เรื่องจัดกระดูกกับตอนนี้
เหมือนที่คิดไว้
<laughs> อ่ะก่อนจัดกระดูกคิดว่า
คิดว่ามัน แบบว่า ถ้าอันไหนแก๊กคือโล่งไปเลย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าหลังจากก็ รู้สึกว่ามันเหมือนการเข้าที่มากกว่าค่ะ
ใช่
ใช่
เพราะเหมือนตัวโครงสร้างกระดูกเราอะถ้าเกิดว่ามีจุดไหนจุดหนึ่งมัน ดึงไปทับ มันก็จะไปทับให้เส้นเลือดหรือเส้นประสาทของเราอะมันไม่โฟลว์มันเลยทำให้เราตื้อตึงหนึบมึน อ่าฮะ
ตอนแรกนึกว่ามันจะคล้ายๆกับเหมือนตอนที่แบบไป shock wave ที่แบบ ไม่เหมือนนะ
<laughs> นั่นแหละมันก็จะมีความต่างกันนิดนึงเนาะ
ใช่
โอเค